พวกเรา HPT Happy Time
มาถึงแล้วสวนน้ำ Black Mountain ค่ะ ไปข้างในกันลูก
ผมเคยมาแล้วครั้งนึงสนุกมากครับ
อ้าวดีแล้ววันนี้โชคดีมาก แดดร่มนะคะ วันนี้โชคดีแดดร่มนะคะ ไม่ร้อนมากนะคะท่าทางจะแบบว่าเล่นกันเพลินเลย แล้ววันนี้เป็นวันเสาร์นะคะ วันหยุดยาวเราได้เล่นถึง1 ทุ่มค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ ถ้าน้องๆที่เข้ามานะคะ ต้องไปหยิบชูชีพนะคะ ของตัวเองที่จะใส่นะคะ เพื่อเล่นน้ำกันอันตรายนะคะ โอเคค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปถ่ายให้ทุกๆจุดนะคะ วันนี้บรรยากาศโอ้โห แดดเป็นใจ ฟ้าฝนไม่ตกแดดร่มนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวขอไปหาที่นั่งประจำก่อนนะคะ อันนี้คุณแม่ก็เดินมาหยิบเสื้อชูชีพให้น้องเพอร์ตี้นะคะ อยู่ติดกับบริเวณห้องน้ำแล้วก็ล็อกเกอร์ต่างๆตรงนี้ค่ะ มีไซส์หลายไซส์นะคะ เขาเขียนว่าผู้ที่ว่ายน้ำไม่เป็นต้องสวมชูชีพนะคะ บริการฟรี อันนี้นะคะเป็นอุโมงค์น้ำพุนะคะ เอาฮัปเปอร์วิ่งลุยด่านเข้าไปแล้วค่ะ แล้วตรงนี้ก็มีทางเดินแบบสวยๆด้วยตรงนี้นะคะ ก็เป็นแบบว่าเป็นหินเป็นช่องช่องช่องนะคะ
Wow.
ต้องกระโดดไปนะคะ ถ้าเด็กตัวน้อยก็ต้องระวังหน่อยนะคะ ก้าวขากว้างๆหน่อยอ่ะเปอร์เดินเลยครับ
มารอบสองครับ
อ๋อ นี่คือรอบที่2ของเรานะคะ รอบแรกก็ถือว่าชอบ แล้วรอบนี้เราก็จะได้มารีวิว
มาได้ครับ
อะไรนะลูก
เริ่มแรกผมไปเล่นสไลเดอร์อันที่ใหญ่ที่สุดของที่นี่มาได้
อันที่ใหญ่ที่สุดแล้ววันนี้จะเล่นไหม
วันนี้เล่นครับ
แน่นอนลุย
เด็กกำลังไปครับ
กำลังไปเลยไปครับ ว้า <laughs> เด็กน้อยก็ชอบ ไปทันเดอร์เล่นไหมลูก โอ้ย เอ้ากลัวแล้วเหรอ อ๋อกลัวกลัวกลัว
ให้ดูใกล้ๆเลยนะคะนี่น้ำพุพุ่งใส่ทั้งตัวสนุกเลยทีเดียวค่ะ
ฮาร์เปอร์กำลังไปสไลเดอร์อันหลักของที่นี่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าสีสันสดใสสีเหลืองขาว ว้าว เอาท่าไหน <laughs> มันเบาๆนะคะ ว้าว เพอร์ตี้ก็จะลงมาแล้วค่ะ ว้าว
Wow.
โอ้ย ทำไมหันหลังลงอ่ะ มานะคะ ตัวเล็กมาพร้อมคุณพ่อว้า กลัวไหมกลัวไหมวายกลัวกลัวกลัว
อะไรอ่ะ
ตรงนี้นะคะ ด้านหลังบันไดนะคะ ต้องมาหยิบห่วงยางเพื่อที่เราจะไปลุยสไลเดอร์อันสูงที่สุดก่อน ต้องขึ้นบันไดอ่ะต้องช่วยกันแบกนะคะ
เดี๋ยวอันนี้มันไม่ใช่สไลเดอร์สูงที่สุด
อันนี้ไม่ใช่เหรอ อันนี้จะเป็นอันใหญ่ที่สุดของที่นี่แหละ
ไม่
อันสูงที่สุดก็น่าจะเป็นอันดิ่ง เดี๋ยวเราไปลุยอันดิ่ง แต่อันนี้คืออันที่มันใหญ่ที่สุดไม่ใช่เหรอลูก หมุนหมุนลงมา เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูเลยว่าความเสียวมันแค่ไหนนะครับฮัปเปอร์หันมา โอ้หันไม่ได้ โอเค โอเค เดี๋ยวจะไปรอถ่ายเลยนะคะกำลังจะลงไปแล้วค่ะ อันนี้เลย อันสีส้มดำนี้นะคะ เดี๋ยวรอฮาร์เปอร์ถ่ายมาให้ดูค่ะ
โอ้ เสียวไหมฮัปเปอร์ โอ้ โอ้
เฮ้ย เดี๋ยวเขาทักผมอ่ะ
อ้าว ลงมาก่อนคุณแม่กดถ่ายนะคะ เป็นยังไงลูก <laughs> อันนี้คือด้านล่างนะคะ คุณพ่อคุณถ่ายข้างในไว้แล้วเนาะแบบ ใช่คอตี้ไหม ใช่ไหม ว้าว โอเค โอ้ย
โอเคมันกำลังดีครับแต่ร้อนไปหน่อยครับด้านในครับ
ตรงไหนร้อนนะ
ในสไลเดอร์เลยครับ
อ๋อ โอเค
ลุยกันต่อกับสีฟ้านะคะ อันใหญ่เด่นของที่นี่เลยค่ะ นี่คือด้านในนะคะถ่ายให้ชมกันเลยค่ะ ก็มืดๆทึมๆนะคะ ก็หาทางออกค่ะ แสงสว่างอยู่ไหน ช่วยกันลุ้นนะคะ เร็วกำลังดีนะคะ อ้าว เจอแล้ว แล้วนี่ที่เห็นวิ่งๆกันเป็นขบวนนี่คือเสียงระฆังดังคลื่นเทียมกำลังมาแล้วค่ะ ไปดูเด็กๆเล่นกันค่ะ คนละอันนะคะ หยิบบอร์ดคนละอันก็ลอยตามคลื่นเลยค่ะ
สนุกไหมลูก ฮัปเปอร์
ขออีก ขออีกขออีกขออีก ครับครับ นั่งเดี๋ยวก่อนครับ
เออ
เอาไปดิ ไปดิ ไปดิครับไม่กลัวหรอกอุ้ย ไม่กลัวหรอกครับ
<laughs> ต้องเข้าไปลึกๆ
อ๋อ นี่ที่นี่คือจุดเด่นของ Black Mountain Water Park นี่เลยนะคะ นี่คือเป็น ทะเลเทียมนะคะ เป็นคลื่นนะคะ ก็เล่นโต้คลื่นกันไปเมามันค่ะ คุณพ่อคะลูกก็กลัวนะคะ เพราะว่าแรงเลยนะคะเนี่ยแรงเลย ช่วงลึกๆนั่นยืนไม่ถึงนะคะ ไปไหมไปไหม อันนี้พอคลื่นเทียมสงบนะคะ คลื่นหมดแล้วนะคะ เด็กๆก็จะไหลมาเล่นโซนนี้กันละค่ะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้ก็เต็มสไลเดอร์แล้วนะคะ ตรงนี้เป็นมุมของเด็กเล็กนะคะ สไลเดอร์เด็กเล็กนะคะ วันนี้ทันเดอร์ชายเดียวเลย แดดร้อนขึ้นมาแล้วนะคะทันเดอร์สนุกไหมลูก เล่นอยู่ตรงนี้ ไปลงสไลเดอร์ไหมคะ ก็เป็นน้ำพุพุ่งตลอดทางของสไลเดอร์นะคะ ก็เล่นอยู่ตรงนี้อย่างเดียวก็มันแล้วค่ะ
โซนเด็กนะคะ เด็กก็เล่นกันไปเพลินๆนะคะ เหมือนอย่างที่บอกเลยค่ะ ไหลมาจากคลื่นทะเลเทียมนะคะ ก็มาทางนี้กันตรงนี้น้ำจะเย็นหน่อยนะคะ แต่เห็นแบบนี้นะคะ ก็โหยเล่นกันแบบว่าสไลเดอร์นี่แรงทีเดียวเลยค่ะ ก็เล่นกันไปเรื่อยๆเลยนะคะ เล่นแบบว่า ลืมแดดไปอีกแล้ว แดดเริ่มแรงมาแล้วค่ะฮาร์เปอร์กับเพื่อนๆนะคะ ก็เล่นกันเพลินอยู่ตรงมุมเด็กนี่แหละค่ะ
ทำอะไรอยู่ลูก
มาเล่นอันนี้ครับพอดีตรงนี้มันร้อนก็เลยเปลี่ยนมาเล่นตรงนี้
เหนื่อยเหมือนกันนะ
ดูให้จบคลิปก่อนนะครับ ต้องดูจบคลิปนะไม่รู้เรื่องนะ
ทันเดอร์จะมาเล่นสไลเดอร์ปลาโลมานะคะ ไปลองดูลูกไปลองดูครับ
Wow.
มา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  มาครับ จะเล่นได้ไหมนะลูก เป็นด้านหลังสไลเดอร์ ด้านหลังสไลเดอร์ของเด็กนะคะ เป็นเหมือนฝนตกตลอดเวลาเลยค่ะ ปลามา นั่งลงนั่งลง นั่งลง หนาวหนาวแล้วสั่นแล้ว <laughs> ไม่ต้องกลัวแม่จับหันหลังหันหลังก็ได้ เอามาลูก ไปได้ไปเลย <laughs> เออ ไม่กลัวไม่กลัวเก่งมาก ผู้ชายตัวเล็กกลัวนะคะ เทอร์ตี้ก็มาเล่นด้วยกับพันเดอร์นะคะ เก่งมากค่ะเทอร์ตี้ทำไมฝึกทำท่าปลาดาวไปนะคะลูก
Wow.
ขอคลื่นเทียมหมดนะคะก็ทุกคนก็มาอยู่ตรงนี้กันหมด แบบนี้มา มาเร็วเร็วปุ้มปั๊มปุ้มปั๊มเอาไปแล้วเราจะไปด่านไหนดี ลอยไปรอบนึงก่อนนะคะตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรโซนน้ำวนนะคะน้ำมันก็จะไหลไปวนไปแล้วก็จะมีด่านต่างๆนะคะ ตอนนี้มันก็ยังไม่มีด่านอะไรเดี๋ยวเราไปตรงด่านกันเลยไปค่ะไปเร็วๆอุ้ย ก็ไม่ตกน้ำลงมาจะโดนสบายอย่างนั้นเหรอ
ทำอะไรอยู่ลูกตีขาลูกตีขาโอ้โหเก่งมาก
ไหลไปเรื่อยๆนะคะโซนนี้ก็จะเป็นแบบว่าเรียบง่ายหน่อยค่ะโอ้ ระวังสไลเดอร์จากด้านบนน้ำกระเด็นใส่ด้วยนะคะ มาเร็วมาเร็ว อย่าคว่ำลูก ด่านแรกนะคะเราจะเจอกับด่านจากุซซี่ค่ะ ไปเลย สบายสบายเลยอันนี้ สบายสบายเลยนะ ระวังน้ำเข้าปากน้ำเข้าปาก ด้วย บางครั้งบางแมว เข้าปาก โอ้ยไป ลอยน้ำก็สบายดีนะคะลอยไปเรื่อยๆนะคะกระแสน้ำก็จะพาไหลไปเป็นน้ำวนนะคะอันนี้แบบว่าผ่อนคลายชิวๆตีขาตามน้ำไปค่ะ สบายนะคะก็ค่ะแล้วเดี๋ยวค่อยไปลุยสไลเดอร์กันเนาะ ติดตามค่ะ อันนี้เป็น จานม่านน้ำตกนะคะอันไหนกล้องอยู่ไหน ม่านน้ำตกสี่ชั้น ไปเลยค่ะก้มไปเลยใครดำน้ำได้ก็ดำเลยค่ะ
Wow.
โอเค มาก็มองไม่เห็น มันถ่ายอยู่ปะเนี่ย ไป
สวัสดีครับ โอเคเดี๋ยวผมจะมาลงสีฟ้านะครับ เอาไว้ไง คือแบบนี้เหรอ แต่เขาต้องกอดอกนะ โอเคครับ เสร็จแล้วครับ โอเค นี่ครับ มาโอเค นี่ครับป๊าป๊าผมมาแล้วครับ โอ้ป๊า พายุเลย มานะครับ ผมไปแล้วนะครับมา โอ้ย นี่ครับ โอเคเสร็จแล้วครับ
พอตตี้ครับ พอตตี้จะลงสีม่วงเลยเหรอครับ โอเค
Wow.
ไปเลย
ตรงนี้เป็นบริเวณที่เขาสั่งอาหารกันนะคะ สั่งอาหารทานข้าวกลางวันง่ายๆคนละจานนะคะ นั่งทานตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นสนามเด็กเล่นของเจ้าตัวเล็กค่ะ อย่างนี้นะคะ1ขวบ2ขวบ3ขวบเล่นกำลังดีเลยนะคะ เป็นแบบว่าสไลเดอร์หรืออันเล็กๆมีอยู่หลายแบบนะคะ ตรงนี้นะคะ เด็กๆก็เล่นเนี่ยค่ะ นั่งเล่นไปเถอะ <laughs> พ่อแม่ก็นั่งมองทานข้าวนั่งมองไปนะคะ นี่นะคะ สไลเดอร์ลงมาเลยครับทันเดอร์ลูกโอ้ไม่ไงายหลังอะ <laughs> ได้อาหารมาแล้วค่ะ เป็นแฮมเบอร์เกอร์แฮมชีสอร่อยเนาะอร่อยเลยใช่ไหมคะ ถ้าเหนื่อยๆมีได้ทานอาหารกลางวันที่นี่ก็คงจะแบบว่า
Black Mountain
อ๋อสบายสบายเฟรนช์ฟรายก็ร้อนๆเลยค่ะ ข้าวผัด ผัดกะเพราใช้คูปองให้หมดนะคะที่นี่นะคะโอ้ยโอ้ยชีสยืดชีสยืด <laughs> เห็นไหมเจ้าตัวเล็กก็เล่นสไลเดอร์รอค่ะ โอเคค่ะ ขอทานอาหารก่อนนะคะ ตรงนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งของสนามเด็กเล่น แต่ว่าจะใช้กำลังหน่อยนะคะ เพราะว่าเป็นปีนๆนะคะ เป็นเหมือนด่านยากๆนะคะ นี่เพอร์ตี้ปีนมาตรงนี้น้องก็บอกว่ายากค่ะหนูทำไม่ได้นะคะ เนี่ยค่ะห่วงยางที่ต้องมุดแล้วก็ใช้ค่ะได้ไหม
สำหรับผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่
ปีเลยนะ
อันนี้คือสำหรับเด็กโตค่ะลูก เด็กโตเหมือนหนูปีนได้ค่ะ เด็กเล็กปีนไม่ไหวค่ะ แล้วหนูลองปีนอันอื่นด้วยสิคะ ไหวไหมลูกเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ ปีนไม่ไหวใช่ไหมเนี่ยน้องบอกว่าปีนไม่ไหวนะคะโหนบาร์โอ้มันก็เหมาะสำหรับแบบผู้ใหญ่จริงๆด้วยแหละ ค่ะ โอเคนะคะ ถ่ายให้ดูคร่าวๆนะคะ ขอบคุณค่ะ ส่วนทางด้านนี้ก็จะเป็นมุมของเล่นวอลเลย์บอลในน้ำนะคะ วอลเลย์บอลในน้ำ ก็มีที่นี่แหละค่ะ ตีออกกำลังกายใต้น้ำนะคะ ในน้ำ
เชียร์มันที่ไหนแล้ว
ใช่แบบนั้นนะลูก ค่อยๆกระดึ๊บไปค่ะ ค่อยๆกระดึ๊บไปลูก เสียวเสียวใช่ไหม <laughs> เก่ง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  พักก่อน
จังหวะนี้พิซซ่ากับแฮมเบอร์เกอร์มาสู้กันแล้ว
จับแน่นๆนะคะ จับแน่นๆ จับแน่นๆพัตตี้เกี่ยวยังไงก็อย่าหล่นนะคะ ผลักพี่ทีมเลยค่ะ ผลักแรงๆลูกผลักให้พี่ทีมตก
จังหวะนี้ พิซซ่ากับแฮมเบอร์เกอร์นะ
ผลักให้พี่ทีมตกเลยค่ะ
เกอร์ตบมัน พิซซ่าจะตก พิซซ่าพิซซ่าพิซซ่าตบมัน เราสามคนเลย เราสามคนจะมาถึงช้าเราจะกู อย่าลงไป ออกไป ออกไป ออกไป
โอ้ย
ผมเป็นคนบ้าครับพี่ชนะพี่จ้า
ไม่ต้องลง
ในวันนี้พ่อจะมาเต้ วันนี้ตัวสั่นมาก ในวันนี้เอาไง
ตัวสั่นมาก
บอสซี่อากิระชัน มาจะไปจังหวะที่หัวแตกอะ
พอตี้จับแน่นๆจับแน่นๆ
ตบคอเลยตบคอเลย
จับแน่นๆ <laughs> แค่สะกิดก็หลุดแล้ว
มาแดงตื่นเต้นเดี๋ยวผมจัดการเองไอ้น้องเอา
ตื่นเต้น
ไปก็แก้แค้นให้คนนี้บ้าง สวัสดี ผู้ที่ไม่มีความยุติธรรมมาสู้กับผู้ที่มีความยุติธรรมอย่าลง
ทำไมกระดึบไม่ไป พัก โอ้ โอ้ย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  โอ้ย โอ้ย โอเค เออเก่ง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  นี่คือจุดแลนด์มาร์กอีกจุดหนึ่งเลยก็ว่าได้นะคะ เป็นสะพานนะคะ สะพานแบบว่า สูงๆมองเห็นวิวทั้งหมดของสวนน้ำนะคะ เดี๋ยวจะลองขึ้นไปดูบนสะพานดูนะคะว่า เป็นยังไง โอ้ สวยจริงค่ะ โอ้คือสไลเดอร์ โอ้โฮ สไลเดอร์สีม่วงนะคะ ดิ่งจริงๆมองจากตรงนี้นะคะ นี่คือแบบเป็นสไลเดอร์สีม่วงที่แบบว่า โอ้ ชันมาก ดิ่งมากค่ะฮาร์เปอร์นะคะ ก็ไม่รู้ว่า ลงมาแบบยังไงฮาร์เปอร์เพอร์ตี้เล่นกันทุกคนเลยค่ะ ท้าทายดีนะคะ ตรงนี้นะคะ ในวันนี้ก็อย่างว่าค่ะ ที่ว่าเป็นวันหยุดนะคะ เป็นวันที่เปิดถึง1 ทุ่มค่ะ ปกติที่นี่จะปิด4 โมงเนาะ แล้วก็เปิดถึง1 ทุ่ม โอ้โฮ ถ่ายรูปสวยเลยแหละค่ะ ถ้าตรงนี้เนาะ เดี๋ยวจะพาไปดูเก็บบรรยากาศรอบๆให้นะคะ เพราะว่ามันน่าถ่ายมากๆนะคะ ช่วงต้นวิดีโอเราก็จะเป็นแบบว่า เป็นการเล่นเนาะเล่นของเล่นอะไรนะ เล่นของเล่นแต่ละตัวแต่ละตัว นี่ก็คือน้ำวนโดยรอบนะคะ นี่ขอเก็บรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะคะโอ้โหพอตกเย็นแล้วคนเล่นเยอะกว่าเดิมอีกค่ะ อันนี้คือคุณแม่จะบอกว่าตรงกลางนะคะจะคลื่นจะสูงมาก คือพัดทีแบบว่าปลิวเลยนะคะโอ้โห น่าสนุกมากนะคะ ลูกๆของแม่ก็คงอยู่กันในนี้แหละค่ะนั่นไงใช่เธอหรือเปล่าไม่ใช่ ไม่ได้อยู่ในนี้กันเลยค่ะ เด็กเล็กๆก็จะอยู่กันริมๆนะคะ เจอลูกชายแล้ว ลูกชายนะคะเจ้าตัวเล็กก็นั่งเล่นคลื่นอยู่ริมๆโอ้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  โอ้ โอ้ ไปไกลนะคะไม่กล้าไปลึกนะคะ โอ้ ไปแล้วไปแล้ว โอ้โอ้โอ้
กดติดตามกดไลค์กดแชร์วันนี้พวกเราขอลาไปก่อน
เด็กๆเหนื่อย
HPT HappyTime ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้ากดกระดิ่งด้วยถ้าอยากดูคลิปหน้าไวกว่าคนอื่นบาย
โอเคค่ะเด็กๆเหนื่อยกันมาก เนาะ บายขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนนะคะที่ดูมาถึงตอนนี้ตึง เด็กๆเหนื่อยกันมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ